สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับฟุตบอลยังเยอะเหมือนเดิมคัดเอาสามคู่จากสามลีกใหญ่มาฝากกันนะครับไปเริ่มกันที่เวลาห้าทุ่มครึ่งกันก่อนครับบุนเดสลีกาเยอรมนีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านเจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์เลเวอร์คูเซ่นยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบคุมมา สองศูนย์ นะครับชารากิสกับพาทริกชิกยังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็คารามาซันโอดอยมุซาดิยาบี้ฟอร์เรนเวียตอาดัมฮาโลเซกพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับดอร์ทมุนด์สามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะไมล์ สองหนึ่ง นะครับข่าวดีคือจูดเบลลิงแฮมพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับที่เหลือมียอนเดลมาเล่นจูเลียนบันนะครับข้างหน้าเป็นยูซุฟามูโกโก้ครับเกมแรกที่เจอกันดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับเหตุผลเพราะว่าเล่นในไบอารีนาแล้วเลเวอร์คูเซ่นชนะมาห้าเกมติดต่อกันในลีกในขณะที่ดอร์ทมุนด์จะว่าไปหลังปีใหม่ก็ฟอร์มดีนะครับชนะสองเกมติดผมว่าเกมแบบนี้มีโอกาสเข้าทางดอร์ทมุนด์นะครับกับเกมสวนกลับเกมแบบนี้ครับดอร์ทมุนด์ไม่น่าแพ้ครับอยู่ที่ว่าจะถึงบุกชนะหรือเปล่าคู่นี้เชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูเกาโชเซราอิตาลีลาซิโอเปิดบ้านเจอกับฟิโอเรนติน่าลาซิโอสามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่ม เอ ซี มิลานมา สี่ต่อศูนย์นะครับปัญหาคืนนี้คือชิโร่อิมโมบิเล่กองหน้าตัวเก่งยังเจ็บตัวหลักๆก็จะเป็นเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดเฟรเป้อันเดอร์ซอนเปโดรมัตเตียซักคันยี่นะครับเจอกับฟิโอเรนติน่ายี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโตริโนมา ศูนย์หนึ่ง นะครับคริสติยองคัวเม่จาโคโมเบนัวเวนตูรานะครับกองหน้าเป็นลูก้าโยวิชเกมแรกที่เจอกันลาซิโอบุกถล่ม สี่ศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมลาซิโอเป็นต่อเล็กน้อยนะครับจะว่าไปภาพรวมลาซิโอฟอร์มดีกว่านะครับชนะมาสองเกมติดในขณะที่ฟิออแพ้มาสองเกมติดผมว่าเกมแบบนี้แม้ว่าไม่มีอิมโมบิเล่แต่ว่าระบบ false nine ทำงานครับลาซิโอขนาดมิลานยังโดนนะครับผมว่าเกมนี้ลาซิโอเก็บสามแต้มครับเชียร์ลาซิโอนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับไปดูลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดอันดับสามมาดริดสี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดลงเล่นในโกปาเดเรนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริด สามหนึ่ง ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับตัวยังเจ็บก็คือโอเรเลียงชัวมานี่กับเอดังอาซานะครับอันเชลอตติน่าจะใส่โทนี่โค้ชลูก้าโมดิตกามาวิงก้าวินิซุสจูเนียร์คาริมเบนเซม่านะครับเจอกับโซเซียดัดสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดลงเล่นในโกปาเดเรบุกแพ้บาร์เซโลนามา ศูนย์หนึ่ง ปัญหาคือดาบิดซินบากับอูมาซาดิกยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็มิเกลโอยาซาบาวทาเคฟุคะคูโบะกองหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์โซลอตนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเรอัลมาดริดชนะไปกลับโดยเฉพาะเกมในเบอร์นาบิวที่ถล่ม สี่หนึ่ง ครับก่อนเกมเรอัลมาดริดเป็นต่อครับคือผมมองว่ายังไงก็ต้องทำคะแนนไล่จี้บาร์เซโลนาครับเกมนี้เล่นในเบอร์นาบิวด้วยครับยังไงมาดริดชนะแน่ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับสรุปสามทีมชอบดอร์ทมุนด์ ลาซิโอและเรอัลมาดริดครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดไลน์แอดของเราตามลิงก์ด้านล่างนะครับเราเป็นกลุ่มไลน์แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ